สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ก็เสนอเมนู อบไก่นะครับ อบปีบ กำลังขั้นตอนนะครับ ตอนนี้หมักสมุนไพร เครื่องสมุนไพรแล้วก็เอาเสียบขวด ขวดเบียร์ขวดเหล้านี่ล่ะ ขวดหยังได้เบิด ว่าแต่เป็นขวดเอาใส่น้ำ ขวดใส่น้ำนะครับ ถ้าบ่ขวดใส่น้ำระวังแตกนะครับพี่น้อง เพื่อนๆเบิ่ง หมักสมุนไพรเดี๋ยวเตาถ่านนะครับ เอาปีบ โอ้ ปีบก็จะเป็นงามคักเนาะ มีแต่สนิม ข้างในเพิ่นว่าเกลี้ยงอยู่ว่าซั่น ทีมงานว่า ปีบทินเนอร์ครับ อันนี้ก็เตาถ่านครับ รอ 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 30 ถึง 40 นาทีว่าซั่น ทีมงานว่า เปิด เปิด เปิดยามมึงแน่ว่าซั่น มันหอมนะ คือหอมแท้ล่ะ โอ้ย หอมตลบอบอวล สมว่าอบ กำลังเหลืองครับ เหลืองนั่นล่ะ คิดว่าใกล้สิสุกแล้ว เบิ่ง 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 ตอนนี้ถ้ารอเวลาแป๊บๆ โอ้ เปิด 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 ครั้งที่สองนะครับ ยามเบิ่ง ยามเบิ่ง เหลืองคือเก่าเนาะ เฮ้ย กำลังอะไรนี่ หอมคักอีหลีนี่ โอ้ย ตาแซ่บแท้ น้ำลายเหี่ยล่ะครับพี่น้อง โอ้ น่ะ เอาออกมาแล้วทีนี้ ทีมงานว่ามาซิมเบิ่ง มาซิมเบิ่ง โอ้ เหลืองงามอยู่เด้ล่ะ สุกๆ เขาว่าเป็นไก่อบนะครับ อบปีบ อบเตาถ่าน โอ้ สับ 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 โอ้ย อายทวนๆ ออกมา หอม เตะจมูก หิวข้าวเลย ถ้าเป็นแบบนี้ สุดยอดเลยพี่น้อง เฮ็ดกินเบิ่งนะครับ ไก่บ้านเฮานะครับ ไก่บ้าน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ บ่าวไทบ้าน ทีมงาน คู่หนุ่มบ่าวไทบ้าน ว่ามีไก่บ้านก็สิอบสู่กินว่าซั่น ใส่สมุนไพรแบบหลาย โอ้ บรรยากาศดีนะครับ ยามมื้อแลงมา มาเลยครับ มากินข้าวแลงนำกัน แต่ละมื้อแต่ละเว็น ยามมื้อแลงมาหาสรรหาเมนู ดังนั้นก็หุ่นสับออกมาสุกครับ สุก สุก โอ้ แบบฮ้อนๆ เลย หอมทวนๆ เด้อ เห็นมือแวบๆ เป็นหยังเนาะ เป๊กบ่ สุดยอดอีหลี พ่อครัวเฮานี่ นี่นะ ฮ้อนนะครับ ฮ้อน โอ้ น่ากิน หอม หอมทะลุจอ มา ทีมงานพร้อมพุ้นนะ พร้อม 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 ครบ ครบ กำลังพุ้น แต่ละฉากแต่ละมุมให้เบิ่งครับ เต็มตา อันนี้ก็คือทีมงานบ่าวไทบ้าน ยามมื้อแลงมาก็หาแต่แนวกิน สุดยอด เอาย้อนกลับมาเบิ่งใหม่จักบาท ขั้นตอนวิธีการเฮ็ด หอมตลบอบอวลเลย อยากให้เพื่อนๆ ลองเฮ็ดเด้อครับ ไก่อบปีบใส่เตาถ่าน บ่หาแต่เฟืองฟางยาก เพราะว่าเฟืองฟางมันหายาก พื้นที่จำกัดครับ บ่มีหม่องสุมหม่องเผา เฮ็ดแบบนี้ประหยัดดี สุดยอด โอ้ หอมกรุบถีบเลย